นีโน่เกลียดการแปรงฟันที่สุด เขาตื่นมาก็เจอแม่สั่งให้แปรงฟันทุกวัน ไม่สนไม่แคร์นอนดีกว่า จู่ๆก็มีเสียงพูดด้านหลัง
อยากฟันขาวแบบไม่ต้องแปรงฟันไหมล่ะ
นีโน่หันไปเห็นหนูอ้วนกำลังยืนถือขวดน้ำยาสีฟ้า
ฉันเป็นหมอฟันมาจากเมืองหนูถูกส่งมาดูเด็กๆที่ไม่ชอบแปรงฟัน
เอาน้ำยาล้างฟันวิเศษนี่ไป ใครใช้แล้วฟันจะขาวสะอาดทันที นีโน่ลังเล ไม่ต้องห่วงนายจะมีฟันขาวสะอาดภายในหนึ่งคืน นี่คือน้ำยาล้างฟันพิเศษใช้คู่กับชีสแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน ทุกคนอย่าลืมบอกนีโน่อย่ารับขวดนั้นด้วยการกดไลค์ วันต่อมานีโน่มีฟันขาวแต่ที่แปลกคือร่างของเขากลายเป็นหนู ฮ่าฮ่าน้ำยานั่นเป็นน้ำยาฟันขาวแต่ต้องแลกกับร่างกายที่ต้องกลายเป็นหนู
สำหรับเด็กที่ไม่ชอบแปรงฟัน ขอให้นายโชคดีกับร่างใหม่นะ
กายเป็นเด็กที่ไม่เชื่อใครเลยแม้แต่พ่อแม่เขาก็ไม่เชื่อคำเตือนอะไรเลย ทุกครั้งที่พ่อแม่บอกหรือเตือน กายจะตอบกลับเสมอว่าผมทำได้ผมเก่ง วันหนึ่งกายกำลังเดินเล่นในสวนหลังบ้านเมื่อเขาเห็นหมาจรจัดตัวหนึ่งนอนอยู่ กายมองแล้วคิดว่า เจ้าหมานี่ไม่น่ากลัวหรอก เขาเดินเข้าไปใกล้หมาจรจัดตัวนั้นโดยไม่กลัวแม้แต่น้อย ทันใดนั้นหมาจรจัดกระโดดขึ้นมาและเห่าเสียงดังทุกคนอย่าลืมบอกให้กายวิ่งหนีด้วยการกดไลค์ กายตกใจจนกระโดดถอยหลังจนล้มกลิ้ง พ่อตะโกน เห็นไหมล่ะถ้าหากมีคนเตือนก็ต้องฟังบ้างไม่ใช่ทำตามใจตัวเองตลอด กายหันไปยิ้มให้พ่อแม่ พ่อแม่ท่านพูดถูกจริงๆด้วย แต่ตอนนี้หมาตัวนั้นมันน่าจะเข้าใจผมแล้วว่าผมเป็นคนเก่งฮ่าฮ่า ยังจะดื้อพูดแบบนั้นอีกนะเจ้ากายตัวแสบ